สวัสดีค่ะ นี่ยายจอยบ้านนาเด้อจ้ะ ยายจอยจะสิพามาเบิ่งสวนอยู่ในบ้านนี่แหละห้าสิบตารางวาว่า ปลูกของกินมีอิหยังแหน่ ปลูกได้หลายอย่างมันเป็นตลาดสดบ้านเฮาได้เลยเด้อจ้ะ คือบ่ต้องไปตลาดยาก หมายถึงว่าตอนเช้าเฮาอยากกินหยังเฮาก็เข้ามาเก็บในสวนเฮาจ้ะ เบิ่งได้จ้ะเด้อ อันนี้อันตอนแรกก็คือยอดบักกอกนี่ยอดบักกอก ใบมะขามอ่อน เอาไว้ใส่ต้มปลา ผักอีหุ่มด้วยจ้ะ ผักอีหุ่ม นี่ก็ยอดกฐิน เอาไว้กินกับส้มตำหรือป่นก็ได้ อันนี้ก็บักเขียบ อันต้นบักยมด้วยจ้ะ อันนี้ต้นบักยม อันนี้ก็เป็น อันศาลาน้อยพักร้อน เวลายายจอยเมื่อยก็เข้ามาเซาห่มนี่ แต่มาก็เป็น อันนี้ก็บักบักเขือบักเขือคืนเนาะจ้ะเนาะ เขือคืนบ้านเฮานี่บักเขือคืน อันนี้ก็บักพริกเด้อจ้ะ พริก แล้วก็เป็นบักกอ บักกอ พริกก็มีหลายต้นอยู่จ้ะ เอาไว้กินเนาะ ปลูกใหม่ก็มี นี่ อันนี้ก็กล้วยหอมทองด้วยจ้ะ กล้วยหอมทอง มีพริกนี่ มีของกินเยอะแยะมากมาย ห้าสิบตารางวาเลยจ้ะ อันนี้ก็บักกอจ้ะ อันสวนบักกอหน้าบ้านนี่นี่ นี่เข้ามาก็เป็นบักกอ นี่ก็บักนาวจ้ะ บักนาว มีกินตลอดเลยบักนาว ดก จ้ะ ต้นเดียวกินตลอดปี บ่อึดบ่อยากแต่แนวกิน ว่าแต่เฮาขยันเบิ่งแหน่ เบิ่งบักนาวจ้ะ นี่กำลังเป็นดอกแล้วก็มี นี่ กินบ่หวีบ่ไหวแล้วบักนาวนี่ ได้ขายก็ได้ ขายก็ได้ อันนี้ก็ข้างบวบเด้อพี่น้อง จะเป็นบวบหอม ต่อมาก็เป็น กะเพราโหระพา ใบแมงลักนี่จ้ะ ปลูกไว้กิน นี่ก็เป็น มะเขือก็ปลูกไว้ ชะอม ก็มีกระชายก็มี อันนี้ก็ถั่วพู อันนี้ผักกาด ผักกาด อันนี้ก็โหระพาจ้ะ อันนี้ใบแมงลัก กะเพรา มะเขือเทศ แต่มันก็มีต้นหอม อืม มักสีดาด้วยจ้ะ ฝรั่งกิมจู ดกหลายนี่ ดกดก มีแต่แนวกินพี่น้อง อันนี้ก็บักพริก บักพริกก้นสั้นเนาะ บักพริกจินดาเนี่ย ข่าก็มี มีข่า มีทูน ทูนมากินตับตำส้มนี่พี่น้อง ต้นทูนเนาะ นี่กินตำส้มแกงใส่ปลา หนึ่งใส่ปลา แกงส้มก็ได้ แล้วก็ผัดน้ำมันหอยก็ได้ด้วยจ้ะ ทูนนี่ ห้าสิบตารางวา มีกินทุกอย่าง อันนี้ค่ะผักปังเลยพี่น้อง ผักปัง เออ พริก ปลูกทุกตารางนิ้ว มันจะให้เว้น นี่ก็พริกขี้หนูสวนเด้อจ้ะ พริกนี่ใส่ทุกมื้อละคนอีสาน อันนี้ก็บักเขือเจ้าเจ้าพระยา พริก อันนี้ก็ปลาค่ะ มันยอดชะอมพี่น้อง ชะอม ค่ะ กินนอนอ่อนมัน บักพริกก็กำลังออกดอกเต็มอยู่พี่น้อง แล้วก็เป็นผักบุ้งจีน เก็บไว้ผัดหรือต้มใส่มาม่าก็ได้ นึ่งใส่ปลาก็ได้ อันนี้ก็พริก พริกดกดก อันนี้ก็พริกเขียว พริกเขียวใหญ่นี่จ้ะ เอาไว้ตำแจ่วเนาะ คนชัยภูมิเพิ่นมักกินตำแจ่วเขียวนี่ มีต้นเดียวก็พอเพียงแล้ว ดกมาก อันนี้ก็พริกขาว พริกอันนี้มันสิหอมพี่น้อง เอาไว้ตำส้มตำนี่ อร่อย ทำพริกแห้งพริกป่นก็หอม อันนี้คือปลาพริกนะจ๊ะ ปลา ปลูกพริกหลาย พริกอันนี้ก็จะเป็น ใบอีเลิศ คือใบชะพูนี่แหละงามงามว่าถือฝนมึงเนี่ย งามหลายใบใหญ่ห่อเมียง ปลา กินกับอุหน่อไม้ อันนี้ก็คือมะกรูดจ้ะ มะกรูดใส่ได้ทั้งหน่วยทั้งใบมัน มะกรูดอันนี้ก็ กล้วยน้ำหอมนั่นแหละ อันนี้คือเนื้อที่ห้าสิบตารางวาด้วยจ้ะ มันจะมีมะพร้าว อืม พร้าวน้ำหอม อันนี้ก็จะเป็นผักหวานบ้านเอาผักหวานป่า อันนี้ก็เป็น มะระขี้นกนี่ มะระขี้นก สุกแล้วตัวนี้ ผักไส้น้อยบ้านเฮานั่นแหละ มะระขี้นก นี่ก็ต้นผักหวานป่านี่ นี่ก็เป็น ไพร ต้นไพรเนาะพี่น้อง ต้นกูดอีก นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านหานาเฮา ถ้าขยันก็บ่อดตายดอกปลูกอยู่ปลูกกินเนาะพี่น้อง มีอยู่มีกินนี่ พื้นที่ห้าสิบตารางวา มีกินหลายๆอย่าง นะจ๊ะ อันนี้ก็ผักลิ้นปีกินกับแจ่วมากหลายผู้เฒ่า เก็บไปวัดนี่ ให้ผู้เฒ่ากิน อันนี้ก็ผักโหม ผักโหมใบทะลวก นี่มันใหญ่แล้วเนาะต้นน้อยก็มีนี่ อันนี้คะน้ากำลัง บานใหม่ คะน้าเห็ด หูหนูเท่านั้นคะน้า เห็ดหอมมาสั่น ต้นใหญ่ผัดแซ่บพี่น้อง อันกับผักกวางตุ้ง กำลังปลูกบะเขืออยู่กำลังเป็นดอกนี่พี่น้อง มียานางยานางก็มีจ้ะ ยานางไว้แกงหน่อไม้ นี่ ไว้แกงหน่อไม้ อืม อยากกินหยังก็เข้าสวนเลย ติดบ้านนี่แหละจ้ะ ปลูกอยู่ปลูกกินนี่ห้าสิบตารางวา มีกินทุกอย่าง อันบักกอกับใบเหลืองพี่น้อง เพราะว่าอันฝนตกว่างใดนั่นแล้วถูกน้ำหลาย บักฮุ่ง กำลังเป็นหน่วย กอ นี่ มีกินทุกอย่าง บ่มีแต่อิหยัง ขาดแต่ ผักชีจ้ะ ผักผักชีอันไทยนั่นแหมต้นหอมผักชีและต้นหอมมีแล้ว แต่ขาดแต่ผักชีอันนี้ก็ผักแป้น กับผักกาด น้อย นี่ อันนี้ก็ผักแขวเลื่อยก็มีกิน แต่ว่าขาดแต่ผักชีซื่อๆผัก ผักชีลาว กับผักชีไทยครับ บักพริกก็บ่อึดบ่อยาก พริกดกให้ อันนี้ก็บักเขือคืนบักเขือคืนบักเขือเหลือง นี่ บักเขือคืนเหลือง จ้ะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ อยู่บ้านนะ ถ้าขยันนะบ่อดตายเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกอยู่ปลูกกินห้าสิบตารางวาก็มีกินแทบทุกอย่างเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ